Like a light, slept through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับผมบอกเลยว่าเป็นโค้ดที่เพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะมากๆนะครับว่าพี่ครับมีมาหรือยังครับวันนี้เอามาแจกแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับและตอนนี้นะครับก็มีกิจกรรมแจกคูปองฟรีด้วยนะครับผมนะจากกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับตีป้อมรับคูปองฟรีนะครับใครที่กำลังงงอยู่ว่ามันรับแบบไหนอะไรยังไง สามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่จะสุ่ม skin ของนาคอสสายฟ้าผมก็รีวิวไว้ให้แล้วนะครับตามไปดูได้เลยเนาะโอเคครับผมโค้ดที่ผมจะมาแจกวันนี้นะครับผมก็คือจะเป็นโค้ดที่สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่านั่นเองนะครับผมนะซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผมแล้วก็จะแจกโค้ดด้วยแล้วก็จะมาบอกว่าใส่จากตรงไหนได้ด้วยได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดเนาะว่าแต่ละโค้ดเนี่ยต้อง เป็นแบบไหนถึงจะสามารถใส่ได้นั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันดีกว่านะครับแล้วก็จะมาดูด้วยนะว่าของรางวัลด้านในเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับผมไปรับชมกันเลยโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่โค้ดก่อนเลยกันนะครับผมนะก็ขออนุญาตบอกเป็นแบบนี้นะครับโค้ดเนี่ยทุกคนจะมี 2 โค้ดด้วยกันนะครับผมก็คือโค้ดผู้เล่นใหม่นะครับที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับเป็นโค้ดผู้เล่นเก่านะครับแล้วก็โค้ดผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับซึ่งที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือสำหรับโค้ดผู้เล่นใหม่นะครับผมนะก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องสมัครนะครับผมไม่เกิน 10 วันเท่านั้นถึงจะสามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีบัตร skin ของเอเลนดอร์ ครบรอบ 9 ปีด้วยนะครับได้เหรียญได้ rune นะครับผมแล้วก็ได้เพชรนะครับผมนะ rune เนี่ยเพื่อนๆน่าจะอยากได้แน่นอนนะครับอันนี้นะครับก็คือสำหรับโค้ดผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมไม่เกิน 10 วันใส่ได้เลยนั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งโค้ดนะครับเป็นโค้ดของผู้เล่นเก่านั่นเองนะครับผมนะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นผู้เล่นเนี่ยที่ไม่ได้เข้าเกมนะครับผม 30 วันหรือง่ายก็คือ 1 เดือนนั่นเองนะครับถึงจะสามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้นะครับซึ่งโค้ดเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับจะมีบัตรเช่า skin ของเอเลนดอร์9ปีนะครับระดับ Mythical นะครับแล้วก็มีกล่องคูปองนะครับผมนะก็คือเป็นกล่องคูปองนะครับก็คือสูงสุดใน99 คูปองเลยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาใส่ให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่านะครับว่ามันใส่ได้แบบไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอยากจะมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งสมัครมาเลยเนี่ยทุกคนก็สามารถใส่ได้ 2 โค้ดทีเดียวเลยนั่นเองนะครับก็วิธีการใส่โค้ดตัวนี้อยากให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับผมกดมาที่หน้ารวมกิจกรรมตรงนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยก็จะต้องเลื่อนมาล่างสุดแบบนี้เนาะที่เป็นรูปปฏิทินนะครับประกาศเกมตรงนี้เนาะแล้วเพื่อนๆนะครับก็หานะครับที่เป็น รูปหน้าแรกโค้ดตรงนี้นะครับแลก item code ที่เป็นรูปหน้าแรกโค้ดของอลิสนะครับเพื่อนๆจะต้องใส่จากรูปหน้าแรกโค้ดตรงนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดใส่จากตรงอื่นเนี่ยจะไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบเป็นผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยจะไม่สามารถใส่ได้นะแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆลองใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวบางทีระบบมันมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวจะเผื่อรอบหน้าเนี่ยมีโค้ดสำหรับผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆจะได้ใส่ได้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เป็นโค้ดของผู้เล่นใหม่ให้ดูก่อนนะครับผมเพื่อนๆใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะครับ NEW นะครับ 76P9E6A นั่นเองนะครับโค้ดนี้ก็คือสมัครใหม่นะครับผมไม่เกิน10วันใส่ได้เลยนั่นเองนะครับนี่แบบนี้กดแลกโค้ดไปเลยปับปับปับรอช้านิดนึงนะครับคิดว่าก็น่าจะมี ท่านอื่นๆนะครับใส่กันเยอะนะครับผมแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคครับผมนะก็สำหรับโค้ดของผู้เล่นใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นโค้ดตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมสมัครไม่เกิน10วันนั่นเองนะครับและทีนี้เนี่ยอยากจะบอกกับท่านผู้ชมเนาะถ้าเกิดสมมติว่ามันขึ้นหมุนๆอย่างที่ผมอัปเดตไว้เมื่อกี้นะครับผมบางทีเนี่ยของขวัญนะครับมันเข้าไปในกล่องจดหมายแล้วนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราใส่ไปอีกหนึ่งครั้งเนี่ยบางทีมันขึ้นคำว่าอะไรนะขึ้นว่าใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยก็แสดงว่าเราใส่ไปแล้วนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครที่เพิ่งจะทำวันนี้เลยใส่ได้ทุกคนแน่นอนนั่นเองนะครับอาจจะต้องรอนิดนึงนั่นเองนะครับและทีนี้นะครับผมนะอันต่อไปนะครับก็คือจะเป็นโค้ดของผู้เล่นที่กลับมาเล่นนั่นเองนะครับหรือง่ายๆก็คือคนที่แบบไม่ได้เข้าเกมนาน30วันนะครับหรือว่าใครที่เพิ่งสมัครมาวันนี้ก็สามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับใครที่เพิ่งสมัครมาวันนี้หรือไม่เกิน10วันนะครับผมสามารถใส่ได้2โค้ดในคลิปนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอีก1โค้ดนะครับหรือใครที่แบบมีสำรองนะครับผมหลายๆอันอะไรเงี้ยก็สามารถใส่นี้ได้เลยถ้าเกิดเราไม่ได้เข้านาน30วันนั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับBAC นะครับผม BACK C7 CE CRA นะครับผมโอ้โห C เยอะมาก <laughs> กดแลกไปเลยเนี่ยทุกคนบางทีเนี่ยมันรอนานแบบนี้นะครับแต่ที่จริงอ่ะระบบอ่ะอาจจะแอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราอาจจะต้องรอนะครับผมหรือว่าบางทีเอ้ยถ้าเกิดเรารอไว้แบบเอ้ยทำไมมันนานจังเรากดออกไปเงี้ยคือเนี่ยเห็นไหมทุกคนบางทีมันต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะใส่กันหลายคนนั่นเองนะครับผมรีบใส่นะทุกคนนะเพราะโค้ดเนี่ยก็มีจำกัดด้วยนั่นเองนะครับผมใส่วันนี้ก็ได้แน่นอนนั่นเองนะครับ
长夜绰约。
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ 10 ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลานี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
万象入梦，哈，此心有月界寻光，此梦不醒。长夜绰约，心血入瞳。心血入瞳，此梦不醒。长夜绰约，
You have defeated an enemy.
万象入梦，心血入瞳，此梦不醒。月界寻光。
Ultimate.
โอเค พอทีนี้นะครับเราใส่มาเห็นไหมทุกคนอย่างที่ผมบอกใส่ สมัครมาวันนี้นะครับผมหรือว่าไม่เกิน10วันใส่ได้ทั้ง2โค้ดเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดรับทีเดียวแบบเท่ๆนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตโชว์ให้ดูผู้เล่นใหม่ก่อนแล้วกันนะครับนี่โค้ดผู้เล่นใหม่เราก็จะได้กล่องแบบนี้นะครับแล้วก็กลับมาเล่นก็จะได้กล่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเกิดกดแบบผู้เล่นใหม่ให้ดูก่อนนี่แบบนี้เลยเป็นไงทุกคนแพ็คต้อนรับผู้เล่นใหม่ฉลอง9ปีว่ะโอเคกดเปิดไปเลยครับผม ดูซิได้อะไร โอ้โห ได้ของดีมากครับผมนี่เห็นไหมบัตรเช่า skin เอเลนดอร์ดีมไลเนอร์นะครับ skin นี้มีเอฟเฟกต์เล่นฟรี 1 วันแบบเท่ๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เพชร 999 นะครับ แล้วก็ได้แพ็ค rune นะครับ แพ็ค rune เนี่ยอาจจะได้ไม่ได้ทั้งหมดเนาะแต่ก็ได้เยอะมากนะครับแล้วได้ทอง 100,000 ทองทุกคนเยอะมากนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผมสำหรับผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับผมโอเค แล้วก็กดเปิดไปเลยครับผมนะผู้เล่นที่กลับมาเล่นก็ยังได้ของดีอยู่นะ ใครที่แบบมีสำรองสามารถใส่ได้เลย หรือว่าใครที่เพิ่งสมัครมาวันนี้หรือไม่เกิน 10 วัน ก็สามารถใส่ได้ทั้ง 2 คนเลยนะครับ ก็จะได้เป็นบัตรเช่า skin เอดอเหมือนกันแล้วก็กล่องคูปอง limited อ๋อได้แค่กล่องคูปอง limited นะแต่ว่าสุ่มตั้งแต่แบบ 99 นะครับผมแล้วก็มี 49 29 19 แล้วก็ 9 นะครับเกลือสุดก็คือได้ 9 นั่นเองนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมสุ่มกล่องคูปองให้ดูดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ กดเปิดไปเลยครับผมดูซิได้อะไร โอเคได้มา 9 นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็บัตร skin นะครับผมนะ คือตอนเนี้ยมันยังกดใช้ไม่ได้นะครับ แต่ทุกคนเนี่ยจะกดใช้ได้นะครับในวันที่ 24 ตุลาคมนั่นเองนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย skin ก็น่าจะเข้ามา เราก็จะได้เล่นฟรีในช่วงนั้นนะครับผมนะก็คือวันที่ 24 ตุลาคมเพื่อนๆจะสามารถเปิดบัตรเช่า skin ตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็แพ็ค rune นะครับผมก็มีหลายแพ็คนะครับเดี๋ยวผมกดเปิดให้ดู นี่ทุกคนเห็นไหมแพ็ค rune มีตามนี้เลยนะครับเนี่ยทุกคนก็มีเยอะนะเนี่ยอ๋อได้รางวัลทั้งหมด 9 ชิ้นนะครับผมนะสำหรับแพ็ค rune นั่นเองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้นนะครับก็จะเป็นแพ็ค rune แบบเลเวล3เลยนะครับผมครบ 10 เม็ดเลยนะครับผมอันนี้คือดีมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมไปใส่กันด้วย วันนี้ผมเอามาแจกแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะขออนุญาตขึ้นโค้ดอีกทีนึงโค้ดผู้เล่นเก่าแล้วก็โค้ดผู้เล่นใหม่นะครับรายละเอียดตามนี้เลยนะครับผมใครใส่แล้วได้บ้างคอมเมนต์อวดกันหน่อยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบาย
Focus on yourself first.